ได้ได้
<laughs> เข้าไปเอาเสื้อแล้วไอ้เหี้ย
เข้ามาเร็ว
ติดติดติดชิบะอาฮาเจสันเลนลีน่าอาฮาเลนลีน่าเนี่ย ฮาเลนลีนนะ
เล่นลิ้น
ทอมมี่หยิบเร็วหยิบขวานทอมมี่ โอเค
เรียบร้อ
สวย
ย
ยี่ทอมมี่ตายแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้ความ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ยแบบนี้เฮ้ยมึงเอาขับรถดิมาดิออกออกออกเร็วเร็วขับรถขับรถแล้ว
ออกไอ้เหี้ยออกออกออก
ชิงชิง รอเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไปแล้วกูอุตส่าห์ช่วยพวกมึงอย่างดี
ขับรถ ไอ้เหี้ยทอมมี่แม่งโดนเหล่าซะไอ้สัตว์
ตำรวจจะมาหรือยังวะ
ใช่แล้วแหละ กูไปไอ้ martiie มึงเป็นปะเนี่ย
อ่าไอ้ทอมมี่
ไอ้ทอมมี่เมื่อกี้
ไอ้ทอมมี่ตามเมื่อกี้
มึงเจอกูแน่
อ่ะทอมมี่เหรอ
เจสันมึงเจอกูแน่
<laughs>
สงสารว่ะไอ้สัตว์
เหี้ย
สงสารท้าว่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
เด็กมันทำเสียงาน เหรอ
Did anyone else get away?
ไอ้นี่ขับรถไม่เป็นหรอขับรถมั่วหรอ
โมโหร้ายว่ะไอ้สัตว์ อืม
<laughs> ขู่มันก่อนไง
แม่ง
เหี้ย
มากูข่มขวัญไหวอ่ะข่มขวัญศัตรูอ่ะ
ฝันให้กลัวก่อน
มึงเอาขวานไหมกูเฉาะหน้ามันดิสัตว์ อุ้ยมันมา
เออเดี๋ยวกูหาให้
เฮ้ยกูรอเล่นนะเมื่อกี้
<laughs>
มันเอามึงแล้วแหละ
<laughs> มาหากูไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
กูยังไม่
บ้าน
มึงอยู่ไหนมึง
แบบ
ฟิวหรือเปล่าพี่บ้านพี่บ้านฟิวหรือเปล่า
อยู่ไหนมึงไหน ไม่มึงดู minimap ดิมันจะมีบอกใบ้อยู่อ่ะ
มันไม่มีเขียนไอ้สัตว์
ชื่อเมืองอ่ะชื่อเมืองอ่ะใกล้ๆอ่ะมันมีอยู่
มันอยู่ไกลๆมันอยู่ไกลกูมองไม่ทัน
อ๋อแต่อยู่บริเวณรอบนั้นแสดงว่าฟิวอยู่แถวพี่
อยู่ตรงรถอ่ะอยู่ตรงรถอ่ะ
กูอยู่บ้านใหญ่เลยมั้ง
เพราะเจสันมันต้องไปบ้านฟิวก่อนอยู่แล้วอะ
อยู่รถเหรอ โนไม่แน่หรอก ดูจากการขับรถมาแล้วลำดับ
มึงเก่งๆหรอ
ถ้าลำดับไม่ได้กูก็ไม่รู้อะ
<laughs> เออเศร้าเลยพี่
แมปเล็กไอ้เหี้ย บ้านแม่อยู่ตรงไอ้นี่
ไอ้เหี้ยยังหลอนนะ
เฮ้ย ฮัลโหล
ไอ้เจสันอยู่กับกู
มึงอยู่ตรงรถตรงไอ้นี่แน่เลยเลยไปหน่อย หามาเชก่อนไอ้ต่อมึงรีบๆเลย
ได้พี่ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ผมไม่มีแผนที่ผมได้เกิดโซโล่อีกแล้ว
เฮ้ยอ๋อมันมามันเอามันมามันมาบ้านอันนี้
บ้านฟิว
อืมบ้านฟิว กูเกิดที่บ้านฟิว
โอเคบ้านฟิว นั่นแหละพี่เจสันไปบ้านฟิวก่อน
กระทืบมันก่อน
มากระทืบมันดิบ้านฟิวเลยตรงรถตรงรถ กูหากูหากูหาขวานกูเอา
มาแล้ว
perk ขวานแรงยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาเนี่ย
รถตรงถังน้ำมันใช่ไหมหรือว่ารถอีกอันหนึ่ง
นี่แหละมีคนกำลังมาเนี่ยมีคนกำลังมาบ้านกูเนี่ย
อ๋อกูกูกูมาแล้ว
โอเคกูหากูหาวุธอยู่
มันอยู่ไหน
โอ้ยเยอะมีแต่เฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ ไม่ใช่นี่หว่ากูมาคนละคันกัน
มันตีมันตีประตูอยู่
นี่ไงถังน้ำมันที่พี่ martiie บอก
หกขวาเลยแล้วกัน
เอ้ยแม่งวางแถบหรอ
อุ้ยโอ้ยพี่พี่มาล็อกประตูเหรอ
เหี้ยอะไรเจสันล็อกประตูไม่ได้
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีเฮียอะไรเลย กูจะ
กูกำลังไปกูกำลังไป
พี่มาพี่พี่
นี่กูเต้นโชว์
เอ้ ย
ไม่รู้
วัตตี้อ่ะ
จะเต้น
อ่ะมันก่อนนะพี่ martiie
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยกูโดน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 
คนนี้วิ่งมาเลย
เฮ้ยหมาไปไหนอ่ะ
มึงโทรมีแล้วใช่ไหม
มันวาร์ปไปไหนไม่รู้ อ่ามันอยู่ตรงนี้แหละ
โทรทอมมี่ยังอ่ะ
มันจะเอาไอ้นั่นมันจะเอาไอ้นั่น
โทรแล้วมั้ง
เฮ้ยกูหากูหาอาวุธก่อน
ไอ้นี่มันมี perk stun พี่มัน
กูมี
stun โคตรแรงอ่ะ
กูมีขวาน กูมีขวานมึงจะใช้หรือเปล่า
กูจะใช้กูตีแรงมาก
มึงมาหามึงมาหากูดิอยู่อยู่ในบ้านเลยเลยเลยตรงรถมานิดเดียวอ่ะ
ได้ดิ ไอ้เหี้ย
ในนี้มีไม้เบส เนี่ยมึงตรงมาเลย
มึงอยู่ตรงเจสันหรือเปล่า
เนี่ย นี่นี่กูอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยมึงเห็นไหมน่ะมองตรงมาตรงบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ยเจ มึงหลอนยาปะเนี่ย
อะไร นี่ไงหลอนยาเหี้ยอะไร
มึงหลอนยาไอ้สัตว์
นี่ไง
เออมามามา
มึงเอาไปมึงเอาไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย stamina หมด
กูเข้าไปไม้เบส
เออไอ้เหี้ย
กูเองไอ้เหี้ยเนี่ยต้องเจอกูไอ้เหี้ยเนี่ยต้องเจอกู
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง นี่แม่งเอา perk
ไหนเราด้วย
อาวุธหมดเลยพี่
ใครคนไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้ผู้ชายที่มันหวาดกลัวตอนต้นเกมอ่ะพี่
เออไหวไม่ก็เลทไป
อ๋อไอตัวเล็กอะเหรอมัน มันตีได้รัวเลยน่ะ
ที่เรา
อยู่ไหนอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ
กูเองกูเองกู
เต็มน่าจะหมดแล้วนะ โอ้โหเอา perk เน้นอาวุธมาเลยใช่ไหมเนี่ยสภาพเนี้ย
ความสามารถของมันความสามารถของมันคือใช้เอาใช้อาวุธแบบทน
ใช่ใช่
ใกล้ๆกับกูนะ
เบาๆกำปั้นกำปั้นสี
มึงมาดิมึงมาเปิดดิเอาอยู่ข้างหลังมึงไง
ชมพูมา
martiie
นี่ไง
เออ
เต้นเต้น
กระดึบดิกระดึบยวนยวนเยายีเยายี ยวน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 
มันโดนกูไปทีนึงมันเจ็บมันเจ็บไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยอย่าอาวุธแตกตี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 
โอ้ยแตกแตก
ไอ้เหี้ยเอ
ตันตันตันมึง้มาเต้มาเต้
ย แม่งเล่นขวานกูแตก
พี่มาเชเต้มาเชเต้เดี๋ยวผมหาอาวุธมาเพิ่มก่อน
มึงเก็บ machete ตรงนี้ดิใช้ machete มึงใช้ machete ดิ โดน
เหี้ย มันจะจับอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยจับกูจับกูจับกู
กูหาอาวุธเพิ่มก่อน
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยอันนี้กูดิ้นออกมาเองอะเนี่ย
แตก
ไปไป
เราอยู่ด้วยกันทำอะไร
ยังไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะจับวะ จับวะ มึงสตาร์ทให้กูได้ป่ะเจเดี๋ยวกูจะเอา เฮ้ยเหี้ยแม่งโดนก่อน ยังแม่งไม่ เฮ้ยไอ้สัตว์ จุกจุกมันออกจากบ้านไป มันหนีไปแล้วอะ
อันแน่
แล้วมันอยู่ไหนหรอ
ไอ้เหี้ยโดนคนจีนสตันว่ะ
คนเกาหลีเหรอขายกุญแจว่ะ ว่าไงครับคุณชนานันท์ เฮีย ไอ้เหี้ยตีไม่ถึงโอ้ยอย่างเหี้ยเลย ไอ้เจ cover กูกูจะซัดมันกูจะเลาะมันกูจะเลาะมัน
It worked. It actually worked.
ไอ้เหี้ยเอ้ยขับรถหนีไปเฉยเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะชนพี่
นี่ไงสัตว์ ไอ้เหี้ยสะดุดรัก
You like that, asshole?
เฮ้ยมันเลทแล้วไอ้เหี้ย
มันเลทแล้วมันเลทแล้วสตาร์ทยากครับตอนเนี้ย
ตันยากแล้วแต่กูมีมาเชเต้กูจะเดี๋ยวกูจะไปเป็นทอมมี่ด้วย มึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไรสัตว์
เออ
Oh, what the
ลุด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 
รูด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 
ยี่ยังไม่มีคนตายเลยไม่มีคนตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูเองกูเอง
มึงตายไหมทอมมี่
กูวางยา
เดี๋ยวกูไปเอาชุดแม่
กูเองกูเองกูเองกูจุก
ชุดแม่อยู่แถวนี้เลยนะเอ้ยอยู่ข้างบน
อย่าอย่าช่วยกูอย่าช่วยกูปล่อยกูตะ
แถวนี้แหละ
เอ้าไอ้เหี้ย
Why won't you fucking die?
แล้วแต่มันไม่
<laughs>
กูไม่ตายสักทีกูไม่ตายสักทีไอ้เหี้ย
ตายยังมึง บ้านแม่มันอยู่ไหนวะแถวๆบนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
Why won't you
ไอ้เหี้ยไม่ตายสักที
ไอ้เหี้ย
มึงตายยังสรุปมึงได้เป็นทอมมี่ป่ะน่ะ
ไอ้เหี้ยมันมีแต่คนช่วยกูอะดิ กูโดนเด้าเลยไอ้สัตว์ เออ
กูต้องเปิด stream ใหม่ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่เน็ตหลุดเหรอ
ไม่คอมจอฟ้า
เอาชิบหายละ
เอ้ามึงจอฟ้าเหรอ
อืมกูดีนะสองเครื่องอะ
แล้วใครจะ แล้วใครจะไปเอาเสื้อแม่ตายหา ตายหาแล้วคนนึง ขาดอีกคนนึง
มาแล้ว
มาทำไม
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยโดนจับ
บ้านแม่อยู่ไหนวะยาก
ไอ้โดน ไอ้เหี้ยโดนทุ่ม
Is this the police? We're the kids at Camp Crystal.
บ้านแม่อยู่ไหนอะรู้ปะ
เฮ้ยกูมาแล้วไอ้เหี้ย
ไปโทรไปโทรไปผมก็ให้ยิงปืนละตันละ
หาบ้านแม่ไม่เจอ คอมจอฟ้าครับทุกคนเมื่อกี้โทษทีนะอยู่ดีเครื่อง มันก็ดับไป
Did anyone else get away?
เฮ้ยกูอยู่ใกล้ๆเลยด้วย
มันก็ต้องที่อื่นแล้วแหละ ไอ้ martiie มึงอยู่ไหนมึงรักษาชีวิตไว้นะ
กูอยู่กับพี่เหี้ยเจสันนี่แหละ
อ๋อที่เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวไม่ได้ฆ่านะ
หาละ
มันเอากูไม่ลงหรอกไอ้เจ
ไอ้ตองมึง cover ไปเลย
เจสันเด็กเหรอ
นำดิ
เดี๋ยว
นำดิสุดหล่อ
เจสันเด็กเหรอเดี๋ยวเจอกูยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยากูไปไหนหมด ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
อุ้ย
ตัวมันวิ่งโคตรเร็วเลยเฮีย ไอ้ martiie จริงๆมึงต้องมา stack กับกูเนี่ยพอกูเก็บชุดแม่ปุ๊บมันอาจจะ warp มาไงจะได้ฆ่าเลย
กูกำลังวิ่งไปอยู่ไงมึงเห็นไหม
จะได้ไม่เสียเวลาวิ่งไปแบบนี่ไปเจอกัน
ขวาบนเหรอมึงอ่ะสองคนอ่ะนะ
กูอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ตรงไอ้ยุ้งยุ้งฉางนะ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูกูกำลังไปกับมึงกูกำลังไปกับมึง
ลงนาลงนา
ในยุ้งฉางมีข้าว เฮ้ยเจสันโอ้โหมึงกล้ามากนะที่จะมาตามกู
หาเรื่องให้เขา
เจอกันตรง เจอกันตรงนี้ก็ได้ตรงข้าวอ่ะ
ไอ้เจเจเจสันมาไล่กู
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอบ้านแล้ว
อ่ามีล็อกหลบ
มันมีอาวุธเลย
กูเก็บแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันว้าแบบพวกมึง กูกำลังวิ่งไปอยู่นะเว้ย
cover ด้วยเพื่อน
กูกำลังวิ่งไปอยู่กูไม่มีขวาน
เจอกันตรงหน้านี่เลย เจอกันตรงหน้า
ไกลไกลช่วยเจสันช่วยเจสัน
กูเอามาให้แล้วเดี๋ยวกูวางให้
ไอ้เหี้ยเจมึงเห็นกูว่าในแมปอะ
มึงมาเจอกันตรงนี้ดิ
นี่ไงตรงยุ้งฉางเนี่ยกูมาเนี่ย
เออเนี่ยกูมาเนี่ย
stamina หมดไอ้เหี้ย
ตีเอาสแปมตีเอาสแปม เวลาตีจะสั่นไม่ได้ stamina ด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวกูวาง ไว้ในในกูวางไว้ตรงกลางเลย
drop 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 drop
เลยขึ้นมาลงมาขึ้นลงมาไปไป
เฮ้ย
พร้อมยัง
มากูพร้อมไอ้เหี้ยมันมัน fade ไปไหนวะ
ม่วง
ไปเสริมทัพไปเสริมทัพ
ไอ้สายสแปมให้มัน
นี่นี่นี่เจเจตรงนี้ตรงนี้ไอ้เจ
เดี๋ยวดิ ปึ๊บ
Jason,
เอาดิ
Mother is talking
อ่า ไอ้นี่โดนก
ไอ้
Mother
ู
him down.
เหี้ยไม่ทัน
Oh, my.
เดิ น
That's my good boy. That's my Jason.
เรียบร้อยเจสันเดย์
เรียบร้อยเจสันเด็ก
เจสันเด็ก แต่งจี้เลยวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขับรถก็สโลว์ด้วยเหี้ย
กลัวไม่ กลัวไม่ใช่เจสันไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่เจสันเด็กจริงเหรอมันเด็กเหรอ
ก็เสียงมันดูเด็กๆอ่ะ
เขาเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไปฆ่าเขาเนี่ย
ใช่เหรอเสียงไม่น่าใช่ผู้หญิงอะพี่
เสียงเด็ก ผู้ชาย
เจสันเด็ก
เจสันเด็กก็โดนไป